ลันปัด ลันปัดลัน
หนึ่งสองสี่ หนึ่ง เลือกเอาอันนี้ด่าเลื่อนเลื่อนเลื่อน
ไหน เลื่อนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เลือกเอาลูกพ่อ
เอารูปพ่อเหรอมองผามอยแดงเนี่ยนะ เอารูปนี้นะคะ
อันก็พอรอยเด้ง
ผามอยแดง
เรื่องดิ
เดี๋ยวยายหาแอลลั่นปัดให้ก่อน
หาให้ดีหาบอชอบดี
ฮะ
หาหนูรักอาพอดีหาบอพ่อดีนี่ไง
ไหน อ๋อ รู้ได้ไงเนี่ย
我比他有。
อ๋อเหรอ นี่นะ โกเด้น โกเด้น ใช่ไหม ขาดเกินแล้วพวกเจ้านี่ขอยย้อมแล้ว ขอยย้อมแล้วพี่น้องเบิ้ง เออเอาเบิ้ง เออ เอาเบิ้งเอาไปนี่เอา เอา โอ้โหนมอึ๊บ กินนมก่อน อึ๊บ ไอชิดเพชรก่อน ลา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 เมื่อเช้านี่ขาบาด
แต่ แต่
จ้า
ลุกขึ้นที
เพชรเพชรข้างขวาอะไรนะคะ
แต่ลุกขึ้นที
ลุกขึ้นทำไม
ลุกขึ้นที
ไม่รู้ใครทำเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนมีคนเอาอะไรมาให้เราเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนเดี๋ยวยายจะลุกขึ้นเอ๊ะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นที ลุกขึ้นที
ลุกขึ้นฉี่นะคะ ฮึบ ลุกขึ้นแล้วทำอะไร อ๋อ ดอกไม้เหรอคะขอบคุณค่ะ ขอมอบดอกไม้ในสวน
แม่ ค่ะแม่อยู่นี่ค่ะแม่แม่อยู่นี่ค่ะ
ร้านไฟ ขอบคุณค่ะ เอามอบดอกไม้ให้ยาย ลุกขึ้นฉี่ลุกขึ้นฉี่
แแต่
จ๋า
แม่ไม่อยากขอบ
อ๋ออยากได้ใช่ไหมอ่ะยายลุกขึ้นนะ พลอยลุกขึ้นนะคะทางนี้ค่ะ ทางนี้อ่ะ หันหน้ามานะ มอบดอกไม้ในสวนค่ะสวยๆหน่อยสิ
อื ม
ขอบคุณนะคะที่รักกัน
แต่
น้องน้องเพชรทำไหมลูกน้องเพชรทำไหมน้องเพชรลุกขึ้นมาอ่ะน้องเพชรขึ้นมาอ่ะมอบให้กันนะ อ่ะพี่พลอยเป็นคนมอบให้น้องไหม อ่ะพี่พลอยมาอยู่ตรงนี้ ไม่ไม่ไม่น้องน้องพี่พลอย อ่ะเดี๋ยวให้น้องเพชรมอบให้ยายดีกว่า อ่า อ่ะน้องเพชรมอบให้ยายนะ อ่ะนั่งลงยังไงเออ ขอบคุณค่ะ
แต่แต่ไม่หยุด
รักมากเลยหอมหน่อย
โอ้ยอยากเจอไหม
หนูอยากอะไรล่ะลูก นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ ไว้ เป็นเป็นให้หนูไปเอาดอกไม้มา ดอกไม้ของคุณพ่อวันนั้นไง โอ้โห ขอมอบดอกไม้ขอบคุณค่ะ นี่หอดเข้าทานังพร้อมหมดเลยพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทางโน้นด้วยขอบคุณค่ะ แฟนคลับบ้านตองหนึ่ง
เดี๋ยวไป
โอ้รักมากเหรอ
แม่พ่อค่ะ
อืมรักพ่อค่ะ รักพ่อรักแม่ใช่ไหมลูก
เรียกแม่ค่ะ
รักแม่ค่ะรักพ่อค่ะ รักมากมายหัวใจทำยังไง มีอยู่กับยายไหนมืออยู่ไหน หัวใจ
ขอบคุณค่ะพี่
<laughs> ขอบคุณค่ะลูก
ยาย
โอ้ยหลุย โอ้ยหลุยโอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ